ก็
อำนาจแล้วฉีกรัฐธรรมนูญ
สวัส ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี สมาชิกผู้รักประชาธิปไตยและห่วงใยบ้านเมืองทุกท่านครับ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้มีเรื่องสำคัญนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับ สามร้อยหกสิบหก เสียง ยื่นดาบให้ศาลรัฐธรรมนูญ เอ่อ ไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ คือมันเป็น เรื่องที่น่าอัปยศมาก นะครับสำหรับการเมืองไทย เพราะว่า สิ่งที่แท้จริงคืออำนาจของประชาชน และตัวแทนของประชาชนคือสสนะครับ แต่สสทำแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรคิดเนาะ ไม่เข้าใจ นะครับ คือ ทำให้มัน ดูเสียเวลานะครับ เตะถ่วงไปอีกนะครับ ก็ ไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่าจะทำทำไม แล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับ ประเทศพม่าที่มีการใช้เริ่มใช้กำลัง จากตำรวจ มีการใช้ รถน้ำ ฉีด แล้วก็มีการประกาศกฎอัยการศึก มีการประกาศ เคอร์ฟิว นะครับ แล้วตอนนี้เพื่อสกัดห้ามไม่ให้มีการชุมนุมต่อต้านและประหาร เนี่ยมันคือความประโยชน์ของระบบเผด็จการ อันนี้ฝากไว้นะครับให้คิด ก็มาสั้นๆนะครับ วันนี้ มาสรุปให้ฟังนะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องสำคัญที่ เราทุกคน มันเป็นเรื่องที่ เป็นส่วนรวมอะนะ เรื่อง รัฐธรรมนูญอะไรเงี้ย เรื่อง การเมืองการปกครองมันเป็นเรื่องของทุกคน นะครับ ถ้าใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่มี ก็ แสดงว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็น ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ ไม่เป็นอำนาจที่ไม่สมบูรณ์ ของประชาชน นับขาดคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ นะเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ วันนี้ สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ